เผยข้อมูล Galaxy S26 Ultra อาจอัปเกรดเลนส์ Periscope เป็น 200 ล้านพิกเซลในปีหน้า ถ้าจะพูดถึงเรื่องการซูมในสมาร์ทโฟนยุคนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับล่าสุดก็ได้มีข้อมูลแบบข้ามปีอีกแล้วครับ ว่า Galaxy S26 Ultra อาจจะอัปเกรดเลนส์ Periscope เป็น 200 ล้านพิกเซล จากเดิมที่ใช้อยู่ 50 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งความละเอียดของเลนส์ซูมระยะไกล 200 ล้านพิกเซลในตอนนี้จะมีแค่ vivo X100 Ultra รวมถึง X200 Pro และจากเรือธง 5 รุ่นที่จะเปิดตัวที่ประเทศจีนในปีนี้ครับ ก็จะมีถึง 3 รุ่นที่จะใช้กล้องที่ว่านี้ด้วยครับ คาดว่าในการใช้งานของ Samsung รุ่นปี 2026 จะใช้ความละเอียด2ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.5 นิ้ว ซึ่งถ้า Samsung ตัดสินใจใช้เลนส์ที่ว่านี้ก็มีแนวโน้มสูงที่จะนำมาใช้กับ Galaxy S26 Ultra ซึ่งจะเปิดตัวในปีหน้า และอาจใช้ชื่อว่า S26 Note ครับ แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่ข่าวลือ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ